ภัยผู้หญิง
กลับมาสู่รายการภัยผู้หญิงกับดิฉันประไพยั่งยืนพร้อมด้วย อาจารย์
สวภา <laughs>
อาจารย์สาวภาเทพอัศดินณอยุธยา และก็ช่างเทคนิคของเรานะคะ พี่ชัยรัตน์มั่นบรรษาในรายการภัยผู้หญิงนะคะ ออกอากาศทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาทางวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ ที่ เอ เอ็ม หนึ่งสี่หกเจ็ด นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บรรณาธิการสมัยนิคุณรำนำไปออกอากาศซ้ำอีกทีหนึ่งที่ ยี่สิบสี่ News ออนไลน์ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสามารถที่จะรับชมรับฟังออนไลน์ก็ได้นะ
อืม
สดๆก็ได้นะ กรมประชาสัมพันธ์ก็ทันสมัยนะ สามารถฟังที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรดิโอ หนึ่งสี่หกเจ็ด หรือ search หารายการภัยผู้หญิงก็ได้ค่ะ ช่วงที่แล้วอาจารย์
ค่ะ
ได้คุยกันไปว่าเราจะพูดถึงเรื่องแสดงความยินดีกับมจพที่ได้แชมป์หุ่นยนต์กู้ภัยสมัยที่เก้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ประเทศฝรั่งเศสตรงนี้ดีใจมากเลยเราก็ในฐานะคนไทยนะ
ค่ะ
เด็กไทยเราทำได้เก่ง ก็เลยจะขอคุยกับอาจารย์ที่เป็นผู้ควบคุมทีมนะคะ
ค่ะ
ดร.อารันนะคะ เบสเลอร์ ซึ่งเป็นผู้ควบคุมทีมและเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยของพระจอมเกล้าพระนครเหนือที่เราเรียกว่ามจพนะคะ อาจารย์อยู่ในสายแล้วใช่ไหมคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะดิฉัน
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ประไพยั่งยืนนะคะ พร้อมด้วยอาจารย์เสาวภาเทพอัศดินณอยุธยานะคะโอ้ยดีใจด้วยนะคะอาจารย์ที่ได้สมัยที่เก้าแล้วนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles>
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ แล้วเล่าให้ฟังหน่อยค่ะได้ไหมคะว่าในการแข่งขันเป็นยังไงบ้าง เพราะเห็นแล้วบอกโอ้โหมีทั้งญี่ปุ่นมีทั้ง เยอรมันซึ่งเป็นมีทั้งจีนมีทั้งออสเตรเลียมีอเมริกาด้วยแต่เราสามารถคว้าแชมป์มาได้เนี่ยเล่าให้ท่านผู้ฟังได้แสดงความร่วมกันแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ครับ ก็นะครับ เราก็นะครับได้รางวัลนะครับ หนึ่งก็คือรางวัลชนะเลิศนะครับ หรือแชมป์โลกหุ่นยนต์กู้ภัยนะครับ
ค่ะ
ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นนะครับ รางวัลที่เก้านะครับ หมายถึงว่าแชมป์โลกเก้าสมัยนะครับ ให้แก่ประเทศไทยนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มจพนะครับก็
อ่าฮะ
เราไปเดินทางไปแข่งขันในช่วงวันที่ สี่ถึงสิบ กรกฎาคมนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็การแข่งขันเริ่มแข่งตั้งแต่วันที่
ค่ะ อือฮึ
หก ถึงวันที่ เก้า นะครับ เป็นเวลา
โอ้โห
สี่วันนะครับก็จะมีรอบคัดเลือกรอบชิงชนะเลิศ
อ่าฮะ
แล้วก็ เข้าสู่รอบชิงชิงชนะเลิศเลยนะครับก็ทางทีมของนักศึกษานะครับก็ทำคะแนนได้ดีมากๆเลยนะครับก็ตั้งแต่รอบคัดเลือกเนี่ยเราก็ได้เข้ามาเป็นอันดับหนึ่งนะครับจนไป
อือฮึ โอ้
ค่ะ
ถึงรอบรองชนะเลิศ
ดีใจ ค่ะ
นะครับก็เป็นอันดับหนึ่งอีก
ค่ะ
อะฮะ
นะครับจนสุดท้ายรอบสุดท้ายวันสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ก็ได้รางวัลชิงได้ชิงแชมป์แชมป์โลกสมัยที่เก้ามานะครับก็
ค่ะ อื้อฮือ
อืม
นะครับทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยตามที่เราตั้งเป้านะครับโดยที่บอกว่าทีมนักศึกษาทีมชุดนี้นะครับเป็นทีมที่นะครับเป็น
อืม
Dream Team นะครับก็ทุกคนมีศักยภาพนะครับมีความทำงานเป็นทีมนะครับแล้วก็ทุ่มเทกับการทำงานจริงๆนะครับก็
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้สามารถชนะคู่แข่งนะครับซึ่งในปีนี้นะครับทางทีมของเราก็ได้รางวัลใหม่นะครับ
ค่ะ
อือฮึ
อีกรางวัลหนึ่งนะครับซึ่งเรา
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยได้มาก่อนเลยนะครับก็เป็นรางวัล
อือฮึ
Best in Class Mapping นะครับในการก็คือชื่อรางวัลถ้าเป็นภาษาไทยนะครับก็
ค่ะ
เป็นการสร้างแผนที่จำลองนะครับ
อือฮึ
ที่ดีเยี่ยมระดับโลกนะครับอันนี้ก็เราได้มานะครับ
อืม อืม
เป็นอีกรางวัลหนึ่งซึ่งปกติแล้วนะครับภายในสิบสาม
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ผมอยู่ในวงการหุ่นยนต์กู้ภัยมาตลอดเนี่ยนะครับรางวัลนี้จะตกเป็นของทีม Hexter ของประเทศเยอรมนีนะครับมาโดย
โอ้
อืม
ตลอดนะครับ
อืมโอ้โหเราถือว่าดีใจด้วยนะฟังแล้วขนลุกเลยน้องๆเขาทีนี้ถามอาจารย์เป็นเป็นความรู้หน่อยหนึ่งเด็กๆที่ไปเนี่ยคือจากคณะไหนคะน้องๆที่ไปอ่ะน้องนักศึกษา
ก็ อันนี้ ก็ นะครับก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนว่าทีมนี้นะครับทีมที่เราไปชื่อทีม
อือฮึ
I Love Robot นะครับก็
อือฮึ
ไอลา
จริงๆจะเป็นตั้งชื่อทีมตามชื่อชุมนุมหุ่นยนต์นะครับก็คือ I นี่คือ
อืม
Invigorating นะครับ R ก็คือ
อือฮึ
Robot A ก็คือ Activity P ก็คือ Project นะครับเราก็
โอ
อืม
้
นำมาใช้ตั้งชื่อย่อหน้าทีมเวลาเราเข้าแข่งขันรายการต่างๆทั้งในระดับนานาชาติระดับประเทศนะครับก็นะครับเราก็ใช้ชื่อทีมนี้ซึ่งนักศึกษาในชุมนุมนะครับจะรวมตัวกันของหลายคณะนะครับในมหาวิทยาลัยซึ่งเราไม่ไม่ได้จำกัดคณะนะครับก็
ค่ะ โอ้
รับเฉพาะคนที่ชอบทำหุ่นยนต์จริงๆเข้ามาในชุมนุมนะครับก็ถ้าจะเห็นรายชื่อนักศึกษาทั้งหมดสิบสามท่านนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นหลากหลายคณะมีหลักๆด้วยกันสามคณะนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
ค่ะ อือฮึ
คณะวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็จะเป็นอีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ บัณฑิตวิทยาลัยนานาชาติสิรินธรไทยเยอรมันนะครับหรือตัวย่อว่า ที จี จีเอส
อ๋อ
นั่นเองนะครับหลักๆ
อ๋อมีหลาก
โอ้
ก็จะเป็นสามคณะรวมกัน
หลาก หลากหลายมหาวิทยาลัยด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ไม่ไม่มหาลัยเดียว มหาลัยเดียว
มหาลัยเดียวกันครับแต่ต่างคณะ
มหาลัยเดียวกัน ต่างคณะอ๋อค่ะ
อ่าฮะต่างคณะกัน
ครับต้องบอกจริงๆว่าทีมทีมหุ่นยนต์กู้ภัยส่วนของเรานะครับเป็นทีมของ
ค่ะ
อืม
มหาวิทยาลัยจริงๆนะครับ
อื
อื
ม
มโหดีใจมากเลยฟังแล้วขนลุกนะคะท่านอธิการบดีก็เห็นบอกว่าแสดงความยินดีกันไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ได้เชิญนักข่าวไปทำข่าวกันนะคะอาจารย์ถามเป็นความรู้ให้กับประชาชนเผื่อใครสนใจที่มีลูกหลานที่ฟังในรายการในการจะมาเรียนนะคะในการทำหุ่นยนต์แต่ละตัวเนี่ยเราใช้ฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์เป็นยังไงของคนไทยโดยส่วนมากใช่ไหมคะ
ครับ ก็ในส่วนของฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เราก็ผลิตโดยคนไทยเองนะครับก็
อือฮึ
นักศึกษาจากรั้วมจพทั้งหมดนะครับตั้งแต่โครงสร้างหุ่นยนต์นะครับแขนกลหรือมือจับนะครับรวมไปถึงตัวซอฟต์แวร์นะครับในการทำแผนที่ในการทำให้หุ่นยนต์วิ่งได้เคลื่อนที่ได้นะครับในการตอบสนองเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับตัวนี้เราก็คือพัฒนากันมาต่อยอดจากรุ่นเดิมๆที่ได้แชมป์โลกกันในปีตั้งแต่ไทยรับโปรจนถึง
อือฮึ อือฮึ
ปีล่าสุดเราก็พัฒนาขึ้นมาเพิ่มศักยภาพให้หุ่นยนต์มีความสามารถ ได้ยิ่งดียิ่งขึ้นนะครับจนปีปัจจุบันนะครับถ้าทุกคนเคยได้ยินว่าในส่วนของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เนี่ยจะติดหูกันมากๆเลย
อือฮึ
นะครับก็
ค่ะ
ในหุ่นยนต์เราก็มีการเสริมในส่วนของ เอ ไอ เนี่ยนะครับมาช่วยในการ detect ในตัวป้ายเตือนต่างๆนะครับอย่างเช่นถ้าเราเข้าไปใน สิ่งสถานีหรือสถานการณ์ที่มัน เขาเรียกว่าอะไรเกิดอุทกภัยหรือเกิดภัยพิบัตินะครับก็จะมี
ค่ะ
hazmat หรือสัญลักษณ์ที่เป็น ระวังวัตถุไวไฟนะครับระวังระเบิดหรือมีสารกัมมันตรังสีต่างๆนะ
อืม ค่ะ
ตัวนี้นะครับหุ่นยนต์นะครับก็จะสามารถ detect แล้วก็ ประประมวลผลโดยอัตโนมัติเราโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยนะครับเข้าไปวิเคราะห์ทำให้หุ่นยนต์สามารถ mark ตำแหน่งนะครับบริเวณที่อันตรายหรือมีสัญลักษณ์เตือนต่างๆเนี่ยนะครับไปลงในแผนที่ที่หุ่นยนต์สร้างขึ้นมาโดยระบบอัตโนมัตินะครับแล้ว
อืม ค่ะ
ตัวนี้นะครับจะส่งไปให้หน่วยกู้ภัยเนี่ยนะครับได้ทำการดูนะครับก่อนที่จะเข้าไปค้นหาผู้ประสบภัยจริงๆนะครับอันนี้ก็
อือฮึ
อ๋อ
โดยรวมนะครับแต่ว่าในที่บอกมาทั้งหมดนะครับมันอาจจะต้องเป็นในสายนักศึกษาหรือนักเรียนจะเรียนอยู่ในสายวิศวกรรมนะครับหรือวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับแต่ว่าในส่วนของฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับผมยังยืนยันว่านะครับอาจจะต้องจำเป็นจะต้องเรียนสายวิศวกรรมหรือวิทยาศาสตร์นะครับแต่ว่าส่วนของซอฟต์แวร์เองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันจะเหมือนภาษานะครับถ้าน้องๆสนใจนะครับทางการทำหุ่นยนต์หรือเขียนโปรแกรมเนี่ยที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วโปรแกรมมันก็คือภาษาภาษาหนึ่งนะครับที่
ค่ะ
เราสามารถเรียนรู้ได้ เองนะครับโดยที่ว่าคล้ายๆภาษาอังกฤษนะครับภาษาจีนนะครับท่านนักศึกษาสนใจหรือน้องๆสนใจนะครับสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมขั้นสูงเท่าไหร่
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็
โอ้
สามารถที่จะทำให้ในการเขียนโปรแกรมนะครับสามารถทำหุ่นยนต์ได้นะครับผมยังยืนยันตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่า
อืม
ถ้าจำเป็นจะต้องทำโครงสร้างนะครับหรือทำที่เป็นฮาร์ดแวร์ขึ้นมาใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับผมยังยืนยันว่านะครับน้องๆอาจจะต้องเรียนสายวิศวะหรือวิทยาศาสตร์นะครับเราตรงนี้จะตอบโจทย์มากที่สุด
อื
ค่ะ
ม
ได้ฟังแล้ว
หนักใจไหมตอนที่ไปแข่งเพราะว่าโอ้โหอะไรแบบทีมเยอรมันซึ่งใครๆก็รู้ว่าเยอรมันก็แบบเป็นคนเก่งแล้วก็จีนของทีมของของจีนในเรื่องของตรงจุดนี้เด็กๆน้องๆที่ไปกับอาจารย์นะคะ
อือฮึ
อ่ะไปกับดรอลันหนักใจกันบ้างไหม
ก็ ถ้าพูดจริงๆถ้าพูดจริงๆก็ถ้าถามว่ากดดันไหมก็ต้องมีอยู่บ้างนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับการแข่งขันทุกการแข่งขันนะมันก็ต้องกดดันนะครับมี pressure มีอะไรอยู่ทุกการแข่งขันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถามว่ากดดันจนเครียดไหมคงคงคง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
อื
ไม่ขนาดนั้นนะครับ
มค่ะ
อือฮึ
เพราะว่า นะครับเราก็มีการซักซ้อมนะครับในประเทศไทยเราก็ทำสนามซ้อมขึ้นมาเพื่อทดสอบหุ่นยนต์อยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็พอไปแข่งนะครับก็อาจจะมีแรงกดดันเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าทีมจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าในปีนี้นะครับมีถึงสิบเจ็ดทีมจากสิบเอ็ดประเทศนะครับซึ่งหลังจากโควิดที่ช็อตมาสองปีนะครับทำให้นะครับการเดินทางต่างประเทศมันหายไปนะครับทำให้การแข่งขันต่างๆนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ลดลดลงไปเรื่อยนะครับจนปีนี้กลับมาที่ฝรั่งเศสทำให้ทุกทีมเนี่ยกลับมาพัฒนาหุ่นยนต์ต่อนะครับก็
อืม
จะเห็นเทคโนโลยีที่นะครับหยุดไปสองปีแล้วกระโดดข้ามข้ามกระโดดขึ้นมาแบบน่าตกใจนะครับจากทีมเยอรมันเองหรือทีมญี่ปุ่นหรือทีมจีนนะครับหรือทีมสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการพัฒนานะครับนำเอาหุ่นยนต์ที่มีความสามารถขั้นสูงเนี่ยมาใช้ยิ่งขึ้นนะครับในส่วนนี้เราก็มองว่าเออมันก็เป็นแรงกดดันอันหนึ่งที่เราจะต้องนำไปพัฒนาต่อในในปีหน้าๆนะครับอันนี้ก็นะครับนักศึกษาในทีมเราก็กดดันแต่ว่าเราไม่ได้มองว่าให้เป็นอุปสรรคนะครับในความกดดันนั้นนะครับแล้วก็ทุกคนก็สามารถใช้สมาธินะครับแล้วก็นะครับทำงานกันเป็นทีมโดยทำให้สามารถคว้าแชมป์กลับมาได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เก่งมาก ๆ เลยค่ะอาจารย์ อาจารย์คะ เรียน เรียนถามท่านอาจารย์นิดหนึ่งนะคะ แล้วอย่างผลงานต่าง ๆ ที่เราได้รับชัยชนะมาเนี่ย จะทำยังไงคะอาจารย์ จะจัดเป็นงานนิทรรศการหรืออะไรเพื่อให้ ให้เราให้คนไทย
คนได้คน
ให้คนไทยเนี่ยได้ทราบว่า โอ้โฮ นี่เราแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดา อย่างเงี้ยค่ะ
เออเราชนะเยอรมันได้
อยากจะพี อาร์ ค่ะ ในฐานะตัวเองเป็น เป็นประชาสัมพันธ์ ก็อยากจะ พี อาร์ ไม่แค่ว่าสัมภาษณ์อาจารย์ทางรายการวิทยุ หรือว่าแค่ทำข่าวเมื่อ เมื่อคืนนี้เมื่อ
เพราะว่าเป็นหุ่นยนต์กู้ภัยนะ
ใช่
เวลาเกิดภัยพิบัติต่างๆเอาอย่างอย่างเวลาเกิดแบบตึกถล่มที่ World Trade อย่างเนี้ยหุ่นยนต์ตรงเนี้ยก็สามารถที่จะไปใช้ได้ถูกไหมแล้วในอนาคตอย่างตรงเนี้ยอยากพี
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อา ค่ะ
อาร์ ยังไงบ้างอะ
อาจารย์มี มีแผนประชาสัมพันธ์ตรงนี้ไหมคะ จะได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์
ก็ ก็จริงๆเราก็พอที่จะมีประชาสัมพันธ์นะครับถ้าคนในวงการหุ่นยนต์นะครับใน
ค่ะ
อือฮึ
ส่วนของคนที่ทำหุ่นยนต์กันเองนะครับจะรู้จักทางทีมเราเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
จริงๆแล้วเราไม่ได้ส่งแข่งขันเฉพาะลีกหุ่นยนต์กู้ภัยอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ในลีกในประเทศเนี่ยนะครับเราก็มีการแข่งขันในระดับประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะหลายรายการนะครับซึ่งนะครับเราก็ไม่ได้เป็น
อืม
พี อาร์ เป็นกิจลักษณะมากนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็น
ค่ะ
Open House นะครับก็ให้
อ๋อค่ะ
นักเรียนโรงเรียนต่างๆเข้ามาเยี่ยมชมซึ่งเราก็จะมีแขกเนี่ยมาทุกเดือนนะครับทั้งเป็นเด็ก
อืมอา
อืม
โรงเรียนอินเตอร์นะครับหรือโรงเรียนใกล้ๆเรานะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ก็สามารถเข้ามาเป็นเอ่อมาดูเยี่ยมชมหุ่นยนต์จริงๆนะครับได้เลยนะครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ
อืม
โดยที่ว่าจริงๆแล้วนะครับทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับของมจปเนี่ยคณะวิศวกรรมศาสตร์เราได้มี Robot Academy อยู่แล้วนะครับ
โอ
อ๋
ซึ่ง Robot Academy
้
อ
คืออะไรนะครับก็จะสามารถนะครับเราก็จะอบรมเด็กๆนะครับตามโรงเรียนต่างๆอย่างเช่นมีโรงเรียนโยธินบูรณะนะครับ
อือฮะ
ค่ะ
ที่ใกล้ของเราจริงๆนะครับ
อ่า
ค่ะ
ก็
ไกลใครมา
จะมาเป็นประจำทุกปีนะครับก็
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีโรงเรียนอื่นๆนะครับหรือวัดราชบพิตรนะครับเราไม่ได้ปิดกั้นทั้งโรงเรียนรัฐและโรงเรียนเอกชนนะครับเราสามารถเรายินดีที่จะช่วยเหลือนะครับในการที่ว่าถ้านะครับโรงเรียนไหนสนใจด้านหุ่นยนต์นะครับก็ติดต่อเรามานะครับเราก็
ค่ะ อืม อือฮึ อืม
สามารถจะ training ในเรื่องของ
ค่ะ
basic นะครับตัวเนี้ยมันก็จะเป็นการ Open House เราไปในตัวด้วยนะครับว่า
เออดีจัง
นะครับ สามารถนะครับ
ค่ะ
สร้างนะครับนักศึกษาก่อนที่จะเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยผมเลยมองว่าทางมจพและทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มจพเนี่ยนะครับเราเห็นความสำคัญของหุ่นยนต์นะครับซึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องถ่ายทอดไปให้นักศึกษานะหรือน้องๆเนี่ยในวัยเด็กๆทำให้เขาได้ คุกคีหรือทำได้ใกล้ชิดกับหุ่นยนต์มากยิ่งขึ้นจนถ้าคนไหนชอบจริงๆเขาก็จะเลือกสายในการเรียนได้ถูกต้องนะครับโดยที่ว่ามหาลัยของเรานะคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็จะมีนะครับหลักสูตรวิศวกรรมหุ่นยนต์โดยตรงซึ่งผมเองก็เป็นอาจารย์อยู่ในหลักสูตรนี้นะครับก็
ค่ะอาจารย์
นะครับถ้านักศึกษาส่วนคนไหนสนใจในเรียนระดับปริญญาตรีนะครับหลักสูตรวิศวกรรมหุ่นยนต์นะครับหลักสูตรภาษาอังกฤษนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเราก็จะถ่ายทอดความรู้นะครับให้นักศึกษานะครับตั้งแต่เริ่มต้นศูนย์จนจบไปสามารถทำงานทางอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ได้จริงๆนะครับหรือจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับเพื่อชิงทุนการศึกษาต่างๆนะครับอย่างเช่นญี่ปุ่นเยอรมันต่างๆได้นะครับไม่มีปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อือหืออ่ะไปอาจารย์จะไปแบบแนะแนวแถวโรงเรียนวิเชียรมาตุบ้างไหมแถวแถวใต้บ้างไหมคะ <laughs> เห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงๆล่าสุดเดือนที่แล้วเราก็มีโรงเรียนนานาชาติภูเก็ต ฝรั่งเศสนะครับก็มามาที่เราเลยนะครับเป็นเด็ก
อืม
อ่าฮะ
ระดับมา
อ๋อ
มต้นนะครับก็
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็บินมาที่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 มหาลัยเราเลยนะครับเราก็ยินดี
โอ้โห อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าถ้า move มาที่เนี่ยนะครับเรามี ของที่จะโชว์ได้เยอะกว่าทางที่เรา move ไปแนะแนว
อืม
อ๋อ
นะครับทำให้
ที่เขาดิ
โอ้
ได้กลิ่นไอความเป็นหุ่นยนต์และความเป็นความเป็นความจริงได้มากยิ่งขึ้นนะ
อืมก็
อ่าฮะ
ก็แนะนำว่านะครับถ้ามาที่นี่เราจะได้ถ่ายทอดได้อย่างเห็นทั้งภาพนะครับและกลิ่นแล้วก็สัมผัสมันได้จริงๆนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ครับอันนี้จะดีกว่า
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
เออเพราะว่ามันได้เห็นภาพอะนะจริงๆแล้วใครจะคิดนะว่าเราชนะตั้งโอ้โห
แล้ว เก้า สมัย
เห็นเยอรมันด้วยนะเห็นจีนด้วยอาจารย์สุดท้ายส่วนหนึ่งนะที่ที่อาจารย์เองก็คลุกคลีกับตรงจุดหุ่นยนต์
<chuckles> ใช่
robot มาตลอดนะนอกจากนั้นเราได้มี เอ็ม โอ ยู กับจุดไหนบ้างอะคะของในประเทศที่ได้พัฒนาหุ่นยนต์นอกจากคู่ภัยแล้วมีหุ่นยนต์อย่างอื่นบ้างไหมคะ
ก็นะครับส่วนในของ เอ็ม โอ ยู อาจจะไม่ได้เป็นเชิงประจักษ์มากนะครับก็เป็นในการทำ
อือฮึ
เอ็ม โอ ยู ระยะสั้นนะครับถ้าในส่วนของภาคเอกชนนะครับก็มีหลายบริษัทนะครับที่นะครับมาตกลงความร่วมมือร่วมกันทำวิจัยหุ่นยนต์ที่ไปใช้ในภาคอุตสาหกรรม
อือฮึ
นะครับ
อืม
ก็อันนี้เราก็ทำสำเร็จไปหลายบริษัทแล้วนะครับ
โอ
อืม
ส่ว้นของภาคโรงเรียนนะครับก็อย่างที่บอกมีโรงเรียนระดับมัธยมประถมอย่างมีโยธินบูรณะเนี่ยก็ทำ เอ็ม โอ ยู เพิ่งเซ็น เอ็ม โอ ยู กับเราไปประมาณสักสองเดือนที่แล้วหรือเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ก็
อืม
มีอีกหลายโรงเรียนนะครับผมคงเกริ่นชื่อได้ได้ไม่ครบนะครับก็เราก็เลยมีความร่วมมือในการทำการอบรมนะครับให้โรงเรียนต่างๆอยู่นะครับไม่ไม่ไม่น้อยเลยนะครับ
อือฮึ อ่าฮะ อืมในส่วนกับกองทัพอะค่ะได้มีการทำเรื่องของของวันก่อนพอดีได้มีโอกาสเห็นภาพเอ่อ robot นะนะที่เป็น ที่เรียกกันเลยหน่วยกาดหน่วยดูแลรักษาความปลอดภัยของ
หน่วยซีลเหรอคะ
หน่วยแบบรักษาความปลอดภัยของของคิงของเลบานอนเลยรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะคะ
หน่วยหน่วย อืม
ครับ
ใช่ไหมคะมีไหมตรงนี้เราได้พัฒนาถึงขนาดนี้ไหมคะ
ก็ จริงๆในส่วนของกองทัพหรือเราเรียกว่าของกลาโหมนะครับ เราก็เคยนะครับมีการทำ
อ่า
เอ็ม โอ ยู ร่วมกันอยู่แล้วนะ
ค่ะ
อืม
ครับก็มีการส่งหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่นยนต์ทำลายวัตถุระเบิดนะครับซึ่ง
อือฮึ
อ๋อ
นะครับก็ก็มีความร่วมมือกันกับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมจพนะครับ แล้วก็ทาง ไอ แอล เอ เองนะครับ ก็เคยร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับหรือที่ย่อว่า
อืม
ดี ที ไอ นะ
อืม
อืม
ครับก็ทำตัวแพลตฟอร์มของตัวโครงสร้างหุ่นยนต์ในการขับเคลื่อนนะครับ ก็ส่งมอบให้ทาง ดี ที ไอ เนี่ยได้ไปพัฒนาต่อยอดนะครับ อันนี้ก็เราเราเรามีความร่วมมือนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ด้วยความสงบอาจจะยังไม่ได้มี ปัญหาด้านด้านความมั่นคงสักเท่าไหร่นะครับ ในด้านของของของตัวหุ่นยนต์กู้ภัยนะครับ อาจจะ ซึมเขาเรียกว่าเบาบางลงไปหน่อยนะครับ ก็ถ้าหน่วยงานไหนนะครับ สนใจที่จะให้เราไปพัฒนาหรือเอาไปต่อยอดนะครับ เราก็ยินดีนะครับ ในการในทั้งภาคกองทัพภาคเอกชน หรือจะภาคการศึกษาเราก็ยินดีช่วยเหลือทุกด้านนะครับ
ค่ะ
อืมเคยได้ไม่ฟังมีมีอยู่ครั้งหนึ่งนะเคยอ่านข่าวของมจพที่หุ่นยนต์ลงไปสำรวจเอ่อใต้เขื่อนที่เพชรบุรีอะค่ะ ตอนนี้หุ่นยนต์ตัวนั้นยังมีการพัฒนาอีกไหมคะที่ไปดูเรื่องใต้เขื่อนตอนนั้นมีการเรื่องข่าวเรื่องเอ่อ
ถ้า
เอ่อ
อันนี้ก็จะมีนะครับในทางของคณะก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่เป็น อาร์ โอ วี ดำน้ำนะครับก็ก็ก็มีมีการพัฒนาด้วยครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อืม
มีครับ
อ๋อได้ไปสำรวจใต้ท้องทะเลในความผิดปกติพวกเนี้ยค่ะ ยังมีไหมคะ
ครับ
อ๋อ
ก็ก็พอมีอยู่นะครับในในส่วนของจริงๆคณะวิศวกรรมศาสตร์เราจะมีหุ่นยนต์หลายภาคส่วนมากนะครับหุ่นยนต์สำรวจใต้น้ำนะครับแต่ว่าทาง
อ๋อ
ไอ แอล เอ เนี่ยนะครับเราจะเน้นไปด้านทางภาคพื้นดิน
อ๋ออ๋อ
นะครับ เป็น field ground ground test
อ๋อ อ๋อเออ
ถ้าใต้น้ำเราก็จะมีนักวิจัยหลายท่านนะครับอาจารย์หลายๆท่านที่เชี่ยวชาญด้านการทำหุ่นยนต์ใต้น้ำเยอะเลยครับล่าสุดก็จะมีนะครับก็หุ่นยนต์ทำร่วมกับกฟผ.แล้วก็การประปานะครับที่ดำน้ำไปสำรวจจะไม่ว่าจะเป็นท่อหรืออุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ใต้น้ำนะครับเราก็มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ
อืม อืม อืมต้องบอกขอชื่นชมมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือโดยเฉพาะดรอรัญนะคะว่าที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้ชื่อเสียงของประเทศไทยได้ดังก้องไปทั่วโลกเลยนะคะตรงจุดนี้เพราะ
อาจารย์ค่ะ
ครับผม
ว่าเพราะว่าถือว่าแบบสมัยที่เก้าแล้วอ่ะ
นะคะ
เออ อาจารย์มีอะไรจะคุย
ก็ก็นี่แหละค่ะแบบอยากทราบว่าเออเรื่องของการประชาสัมพันธ์คือเราอยากให้ว่าคือเรามีสิ่งดีๆเราก็อยากจะ พี อาร์ ให้ทุกคนได้ทราบเหมือนเราจะฟังเรายังว้าวเลยโอ้โหนี่เก่งมากเลยถ้าถ้าไม่ได้อาจารย์ไม่ได้สัมภาษณ์กับอาจารย์ก็จะไม่รู้เลยว่าอ๋อน้องๆเขาเก่งแล้วก็มาหลากหลายคณะอันนี้
อืม อืม
น้องๆได้ไปออกทีวีกันไหมยัง
อ๋อ วันแถลงข่าวนี้
ให้โชว์ตัวให้โชว์ตัว
ได้ชัวร์ตัวหมดกันแล้วก็ภาพวันแถลงข่าวก็มาออกอากาศให้ดู
ก็
อ๋อค่ะ
ด้วยค่ะเชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ออกทีวีไหนเลยครับก็พอดีเพิ่งกลับมาวันพฤหัสคืนวันพฤหัสแล้วก็เมื่อวานเมื่อวานใช่ไหมครับวันศุกร์ก็ได้เป็นแถลงข่าวครั้งแรกนะครับก็
โอ้ย ค่ะ ค่ะ
เออ
อืม
หลังจากนี้ก็คิดว่าคงจะมีการติดต่อมาจากทางรายการเรื่อยๆนะครับ
น่าจะมีออกนะคะอาจารย์ต้องไปค่ะ <laughs>
เออ อาจารย์สุขภาพเป็นไงบ้างคะได้ข่าวว่าพอกลับมาอากาศมันเปลี่ยนนะนะ
ก็
อือ
ครับก็นักศึกษาในทีมบางส่วนก็เกือบครึ่งทีมเกือบทั้งหมดแล้วนะครับก็มีการเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆนะ
ค่ะ
อืม
ครับไม่ได้ถึงขั้น
อ่าฮะ
อืม
รุนแรงมากนะครับเพราะว่าด้วยการทั้งเจอฝนอากาศสภาพแปรปรวนนะครับโดยที่ว่าเราต้องเดินทางไกลมากๆนะครับต่อเครื่องต่อรถไฟนะครับในการที่จะไปแข่งขันได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ค่ะ
อุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับก็
ค่ะ
เออ
อาจารย์คะ
เราก็เตรียมความพร้อมอย่างดี
ค่ะอาจารย์คะเรเรียนถามอาจารย์นิดนึงสมมติว่าถ้าเอ่อท่านใดที่อาจจะฟังอยู่หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ยอาจจะไป พี อาร์ ให้เนี่ยคือ
อ่ะ
ถ้าเราสนใจเป็นเหมือนหน่วยงานเป็นมหาวิทยาลัยอื่นหรือว่าอะไรที่จะเข้าไปเรียนรู้ดูงานนี่ก็คือติดต่อไปที่ที่มหาวิทยาลัยได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
ค่ะที่ว่าจะเข้าไปไปดูไปศึกษา
อืม
ยินดีครับ
เหมือนเหมือนคล้ายๆ
ได้เลยครับ
ทัศนศึกษานะคะหรือว่าโรงเรียนมัธยมอะไรที่เด็กๆเขากำลังเรียนรู้เรื่องพวกนี้ไปว่าน่าจะเป็นที่น่าสนใจนะคะอาจารย์
ได้เลยครับเราก็จะสามารถมีได้เลยครับยินดีเลยครับเราไม่
ก็ติดต่อเข้าไปได้เลย ค่ะได้เดี๋ยวเราจะ
ติดต่อไปที่อาจารย์ขวัญฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ได้ค่ะอ่าฮะ
อ๋อนี่ไงคะ
ได้เลยครับ
ได้ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะสุดท้ายอาจารย์มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ฟังแล้วก็เด็กๆที่มีความฝันนะเพราะว่าเด็กทุกคนนี้เชื่อนะคะเพราะว่าชอบเล่นไอ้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 หุ่นยนต์เล็กๆนะคะมีความฝันมีความหวังในครั้งนี้ค่ะเชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
อืมก็จริงๆก็ฝากอย่างเดียวพอนะครับว่าถ้าตั้งใจทำอะไรนะครับก็ทำให้ถึงที่สุดนะก็
อืม
เลือกทำตามความฝันนะครับผมคิดว่าถ้าชอบทำหุ่นยนต์จริงๆนะครับก็เดินทางสายหุ่นยนต์นะครับแล้วก็ทำให้มันประสบความสำเร็จนะครับก็อันนี้ก็ถึงบอกว่าถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วผมคิดว่าทุกอย่างน่าจะสำเร็จหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ก็ฝากน้องๆไว้นะครับว่า แค่ตั้งใจทำผมว่าก็สำเร็จไปกว่าครึ่งแล้วนะครับก็มันอาจจะล้มลุกคลุกคลานบ้างนะครับก็อย่าท้อนะครับก็พยายามเดินต่อนะครับในทางที่เราตั้งไว้แล้วนะครับผมคิดว่ายังไงก็ประสบความสำเร็จสักวันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่ให้เกียรติกับรายการภัยผู้หญิงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับทั้งสองท่านขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ดรอารันนะคะเบสเลอร์เป็นอาจารย์ที่ควบคุมทีมของทีมหุ่นยนต์ไอราฟซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่ไปชนะการประกวด ทงเรียนชื่นชอบมากเลยและที่สำคัญที่สุดชนะ
ไอ รับโรบอท เก้า
เก้าสมัยติดกัน
เก้าสมัยติดกัน
นะคะอาจจะมีบางสมัยแต่ว่าจริงๆแล้วของมจพมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะให้ความสำคัญในเรื่องหุ่นยนต์นะโดยเฉพาะศาสตราจารย์ดรสุชาตินะคะเฉียงฉินซึ่งเป็นคณะซึ่งเป็นอธิการบดีนะคะของมจพเป็นประธาน
ค่ะ
ในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ดิฉันเองได้มีโอกาสไปทำข่าวของทีมไอรับโรบอทนะคะที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ
อืม ค่ะ
อาจารย์ฝันเป็นคนชวนบอกว่าคุณประภัยพี่ประภัยช่วยมาดูทำข่าวหน่อยหนึ่งดิฉันเองอย่างน้อยก็คือรู้จักอาจารย์ฝันตั้งแต่สมัยอยู่ไอทีวี
อืม อืม ค่ะ
แล้วแล้วก็แล้วก็มีข่าวดีๆก็เลยนำมาฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
อืมเสียดายไม่ได้ไป
อยากบอก <laughs> อยากบอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะใครที่ฟังรายการเราอยู่อาจจะเป็นผู้ปกครองอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาหรือเป็นเด็กเยาวชนนะคะว่าถ้าลูกเราอยากเป็นอะไรก็ให้เขาเป็นเถอะค่ะแล้วที่สำคัญเราเป็นคนเปิดประตูหรือเปิดช่องทางหาช่องทางให้เขาอะค่ะ
<chuckles>
อย่างอย่างดร.อรัญเนี่ย ดิฉันเคยสัมภาษณ์เขาตั้งแต่สมัยที่เขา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 ยังไม่จบด็อกเตอร์นะ
อือฮึ ค่ะ
ยังแค่เรียนพอโทอยู่นะตอนนั้นนะเพราะว่าแล้วตั้งแต่เขาไล่มาทำตรงจุดนี้เลยนะคะ
อาค่ะ ก็ ตามส
ทำทำไล่ตาม step เลยตอนนี้วันนี้คือคือช่วงสัมภาษณ์ช่วงประมาณห้าปีที่แล้วอะ
อืมอืม ค่ะ
ตอนนั้นเพราะว่าเป็นเป็นคนที่สนใจตรงจุดนี้อยู่
อืม ค่ะ เห็นไหมคะ
แล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นก็แข่งมาเรื่อยๆเพราะว่าให้ความสำคัญในเรื่องเพราะว่าในอนาคตเวลาตึกสูงๆเยอะๆอย่างนึกถึงถึงเวลาตึกถล่มหรือเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยหุ่นยนต์เท่านั้นแหละที่จะเข้าไปดูว่าไปตรวจว่าสำรวจว่ามีผู้รอดชีวิตอยู่ไหมถูกไหมวิธีสำรวจผู้รอดชีวิตอย่างเหมือนเรา
ไปสำรวจได้ อา
หุ่นยนต์เขาจะจับความร้อน
จับ อา ก็เขามีคลื่นของเขาอะที่ว่าจะต้องทำตรงนั้นอืม
มีคลื่นจับความร้อน เพราะมนุษย์เราร่างกายนี่อยู่ที่สามสิบห้าองศาและถ้าเกิดว่าเล็กๆเกินไปเราก็ไม่สามารถที่จะจับได้
ไม่สามารถ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ความปลอดภัยตรงจุดนี้นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ใครที่สนใจลองเข้าไปดูในเพจหรือในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ดี อืมมีไหมคะ? อืม
search เอาได้เลยค่ะ
อ๋อดีนะคะ
เออ นะคะอาจารย์มีบอกว่ามีงานชุมนุมอะไรนะคะก่อนจะจบรายการมีเวลาเยอะหนึ่งรายการ <laughs> มีเวลาให้อาจารย์หน่อยหนึ่งโอ้อาจารย์บอกมีงานสำคัญหนึ่งของของตระกูลใช่ไหมคะดิฉันเองถามอาจารย์บอกเดี๋ยวจะมีงานของตระกูลนะหนึ่งอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยหนึ่ง
จะจบแล้วใช่ไหมคะพอมีเวลาไหมคะ? <laughs> ก็ ก็กะว่าเดี๋ยวถ้าอาทิตย์นี้ พี อาร์ ไม่ได้ก็จะไป พี อาร์ อาทิตย์หน้าก็
เออ
ก็มีงาน คือเป็น เขาเรียกว่างานชุมนุมเครือญาติราชสกุลเทพหัสดิน ณ อยุธยา ซึ่งแบบ
เยอะไหม
เยอะค่ะ <chuckles> เยอะ ซึ่ง ซึ่งบางทีเราก็แบบ บางทีก็เหมือนกับติดต่อไม่ได้ก็มี แต่ว่าส่วน ส่วนมากเป็นงานเนี้ยจะเหมือนกับส่วนรวม ส่วนส่วนรวมที่แบบว่า
เออ
เออ ให้ชุมนุมให้ลูกหลาน เรียกว่า
อยากได้เจอ
อา ได้เจอกันลูกหลานแต่ละสาย
ราชกุล
แต่ละสาย ลูกหลานเจ้าคุณปู่ทั้งนั้นมาเจอกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
เนี่ยค่ะ
ที่ไหนคะจัดที่ไหนคะ
ที่ เอ่อ จัดเมื่อ จัดเนี่ยนะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้านะคะ
อือฮึ
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเดือนนี้อะนะคะ
อือฮึ
ก็จัดที่ราชกรีฑาสโมสรสปอร์ตคลับ ที่ตรง เอ่อ จุฬาค่ะ
อือฮึ
ในเมืองนิดนึงนะคะ ที่นั่นเลย แล้วก็เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
ใครที่เป็นราชกุลอย่าลืมนะคะ
<laughs>
วันที่ยี่สิบเก้านะคะเสาร์ที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะคะสงสัยอะไรติดต่ออาจารย์เสาวภานะคะวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการภัยผู้หญิงเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ